เขามีสัญญายืมเงินจ้างทนาย10 คนแล้วแต่ยังเอาผิดไม่ได้
จ้างทนายเท่าไหร่นะ
10 คน
10 คนเลอะเทอะทนาย10 คนมีด้วยเหรอสืบทรัพย์ใช้10 คนทำเพื่อไม่การถามแบบนี้เขาถามว่าเขามีสัญญาเลยนะกู้
ใช่มีสัญญายืมเงิน
สัญญายืมแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเขาไอ้ลูกหนี้ไม่จ่าย
ใช่
แล้วก็จ้างทนาย10 คน
ใช่
จะเอาผิดไม่ได้ก็ทนายยื่นฟ้องหรือยังอ่ะต้องหนึ่งก็เอาหลักเลยพี่ไม่รู้หรอกข้อเท็จจริงเรื่องนี้เป็นไงประเด็นก็คือถ้ามีสัญญากู้ยืมนะมีลงลายมือชื่อชัดเจนผู้ยืมผู้กู้ผู้ให้กู้อะไรเงี้ยนะมีระบุวันเวลาที่จำนวนเงินที่ชัดเจนถ้าเกิดเขาผิดนัดไม่ชำระหนี้ก็ส่งโนติสไปบอกเขาถ้าเกิดหนี้ที่ไม่มีกำหนดนัดชำระเนี่ยพอสั่งให้เขาชำระหนี้ก็ถือว่าเป็นกำหนดนัดโดยพลันแล้วแต่ถ้าเกิดว่ามีกำหนดนัดชำระเนี่ยถ้าเขาผิดนัดก็ส่งโนติสไปเตือนให้เขาชำระถ้าเขาไม่ชำระก็ยื่นฟ้องต่อศาลเอาหลักฐานเนี่ยการกู้ยืมสลิปโอนเงินหรือช่องทางติดต่อแชทอะไรคุยถ้าศาลมีคำพิพากษาให้เราชนะคดีเพราะมาตราดอกเบี้ยใหม่เนี่ยจะไม่ได้มาตราอะไร3บวก2เป็น 5% เดี๋ยวนี้ดอกเบี้ยเนี่ยต้องพูดเรื่องดอกเบี้ยคนยังคิดว่าในกรณีที่ไม่เขียนดอกเบี้ยไว้เนี่ยเป็น 7.5 ไม่ใช่นะกฎหมายเนี่ยเขาเปลี่ยนแล้วกรณีที่ไม่ได้ตกลงเรื่องดอกเบี้ยไว้เป็นแค่ 3% แล้วก็ดอกเบี้ยผิดนัดอีก 2% เป็นดอกเบี้ยผิดนัด 5% ถ้าฟ้องไปนะเสร็จแล้วพอได้คำพิพากษามาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ทำคำขอคำบังคับไปที่ศาลให้ศาลเนี่ยตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดีสืบทรัพย์พอสืบทรัพย์ว่าลูกหนี้มีทรัพย์ที่ไหนบ้างบ้านรถที่ดินอะไรอย่างเงี้ยนะหรือบัญชีธนาคารเสร็จแล้วเนี่ยพนักงานบังคับคดีก็จะนำทรัพย์สินมาชำระคืนให้กับเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาหรือโจทก์ในคดีถ้าเกิดเป็นทรัพย์สินก็ออกขายทอดตลาดแค่นั้นเองแต่ถ้าเกิดจำเลยเนี่ยได้ทราบถึงคำบังคับแล้วอะไรเงี้ยจำเลยจะเอาเงินมาวางศาลเพื่อชำระหนี้ให้แก่โจทก์ตามคำพิพากษาก็ได้กระบวนการมีเท่านี้ส่วนจะที่อ้างที่ตั้งคำถามมาว่าจ้างทนาย10 คนเนี่ยเอาลงไม่ลงเนี่ยทนายไม่รู้ข้อเท็จจริงคือหมายถึงยังไงจ้างมา10 คนฟ้องแพ้หรือไม่แพ้หรือไงเพราะถ้าเกิดจ้างทนายคนเดียวฟ้องไปแพ้หรือชนะมันก็แค่คนเดียวพอไหม10 คนที่จ้างไปทำอะไรจ้างไปเดินเล่นเหรอ